สวัสดีค่ะ ตุ้งติ้งค่ะ เพจขายส่งตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะ และก็ทางช่อง YouTube นะคะตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ค่ะตุ้งติ้งนะคะ พาทุกคนมาเบิ่งนะคะ ในส่วนของอาหารเสริมนะคะ ถ้าแม่นไผ่นะคะที่ติดปัญหาอยู่นะคะ คือตุ้งติ้งนะคะ ที่เกิดปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือหญ้านะคะ มันใหญ่บ่ทันนะคะเพิ่งปลูกเนาะทุกคนเนาะและการในส่วนของใบตองนะคะ มันก็สิเริ่มเบิดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นอาหารเสริมนะคะ ให้ตั๊กแตนเนาะทุกคนเนาะนี่เลยค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ค่ะ คือก็คือฮัมอ่อนเด้อค่ะ ทุกคนเด้อนี่เด้อนี่นี่สำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะเป็นอาหารสั้นเลิศนะคะ ของตั๊กแตนเลยนะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ ได้ดีเลยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับเป็นไผ่นะคะที่ หาใบตองบ่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบเนาะแล้วก็หญ้าหาหญ้าบ่ทันตุ้งติ้งเห็ดแนวใดนะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะในส่วนของฮัมนะคะ จะสังเกตได้เลยว่ามันก็กินนะคะ กินดีนะคะ ทุกคนค่ะซีเบิร์ดแล้วนะคะ ได้ถ่ายให้ลูกค้าเบิ่งน้อยเดียวเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวัยนี้นะคะ เป็นวัยที่นี่นะคะ เป็นรุ่นนะคะที่ลอกคราบนะคะ รอบที่สองเนาะทุกคนเนาะนี่ค่ะ ก็มีปนกันเนาะทุกคนเนาะตัวใหญ่ตัวน้อยนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ ตั๊กแตนนะคะปาตังก้านะคะของเฮานะคะ ทุกคนค่ะเป็นตั๊กแตนที่เลี้ยงง่ายเนาะทุกคนเนาะสำหรับแม่นไผ่นะคะ ที่เปิดใจนะคะ อยากเลี้ยงตั๊กแตนนะคะกระทักมาหาตุ้งติ้งได้นะคะ ทุกคนค่ะทักมาหาหนิงได้นะคะนุงหนิงนะคะสำหรับ คิว อาร์ code นะคะ ที่อยู่หน้าจอนี้นะคะเฮาทักมาถามก่อนเนาะว่าเฮาต้องเตรียมนะคะคอกแนวใดนะคะแล้วก็ ในส่วนของการเลี้ยงนะคะเฮาต้องเตรียมตัวแนวใดต้องมีพื้นที่แบบใดนะคะแล้วก็ทั้งเทิงเนาะหลังคาการฮับแดดนะคะก็สำคัญคือกันนะคะ อุณหภูมินะคะ มันมักอยู่แนวใดมักอยู่ฮ้อนบ่มักอยู่หนาวบ่นะคะ ทุกคนค่ะกะ ทักมาถามตุ้งติ้งได้นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับตุ้งติ้งนะคะเลี้ยงมาหลายรุ่นนะคะ ทุกคนค่ะทั้งขายไข่ขายโตนะคะ ซึ่งค่อนข้างกะมีประสบการณ์เลยนะคะสำหรับนิงนะคะที่เลี้ยงอยู่นะคะแล้วกะแม่ตุ้งติ้งนะคะ ที่เลี้ยงอยู่นะคะกะทักมาถามตุ้งติ้งได้ค่ะแม่นไพนะคะ ที่อยู่สกลนครนะคะ อยากมาเบิ่งนะคะโตเป็นๆตั๊กแตนโตเป็นๆเลยตุ้งติ้งสีตัวอยู่บ่อนะคะ มาเบิ่งได้ค่ะ นัดมือมาเลยค่ะ ว่างมือใดนะคะ มาเบิ่งได้นะคะแล้วกะจองไข่ให้นะคะสำหรับ ฟาร์มตุ้งติ้งนะคะ ทุกคนค่ะกะ รับฟักไข่ให้ เอาง่ายๆเลย คือไข่ออกมาลูกค้าจองไข่ไว้ ตุ้งติ้งรับฟักให้นะคะ การฟักนะคะก็คือถ้าให้มันออกเป็นตูก่อนนะคะ ให้มันดิ้นเดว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 กระเดวออกมาจากขุยบักพร้าวแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะเท่าจังมาเอาเนาะจังพากันมาเอานะคะสำหรับเป็นไผ่ที่อยู่ใกล้นะคะ สกลนะคะ นครพนมอุดรแบบนี้ค่ะ ให้มาเบิ่งแล้วก็ มือมือที่มันฟักเป็นตูออกมาดิ้นกระเดวกระเดวแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะเฮากะจังมาเอาแบบนี้นะคะ สบายใจทั้งสองฝ่ายค่ะ ทุกคนค่ะนะคะสำหรับแม่นไผ่ที่บ่สะดวกนะคะ อยู่ไกลบ่สะดวกมาฮับเองนะคะ ตุ้งติ้งส่งให้นะคะ แล้วก็มีการรับประกันนำนะคะ ทุกคนค่ะแม่นไผ่คิดว่าเอ่อตุ้งติ้งโกงหรือว่าให้ไข่บ่ครบนะคะ ตุ้งติ้งกะให้เปิดเบิ่งได้เลยนะคะ อันนี้สามารถท้าพิสูจน์ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกมือนี้นะคะ คนโกงมันหลายนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับฟาร์มเฮานะคะ รักษามาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะรักมาตรฐานนะคะ ของไข่อยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ นี่นะคะ ปัญหาหลักๆเลยเนาะทุกคนเนาะทับกันตายนี่ อันแนวกินบังใส่อันใบตองเข้าไปหลายนะคะ ใส่หญ้าเข้าไปหลายทับตายนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ ปัญหามันมันก็มีหลายอย่างคือกันค่ะ ให้ย้อนไปเบิ่งคลิปตุ้งติ้งนะคะ ตุ้งติ้งจะใส่คลิปไว้ให้เนาะทุกคนเนาะในช่อง YouTube นะคะ สามารถเข้าไปเบิ่งได้เลยแล้วกันในทางเพจนะคะการเลื่อนลงไปทางใต้เลยนะคะ เพจ Facebook เนาะทุกคนนะก็สิมีปัญหาต่างๆนะคะ ระหว่างเลี้ยงนะคะเฮาสิเป็นมันเป็นแนวใดเนาะตุ้งติ้งเนาะนะคะ เกิดปัญหาอย่างแน่เนาะทุกคนเนาะเลี้ยงยากอยู่บ่นะคะ ทุกคนค่ะกะ ทักมาถามตุ้งติ้งได้ค่ะ หาคลิปใดบ่เห็นนะคะ ตุ้งติ้งส่งคลิปให้แล้วก็ไปเบิ่งเองไปศึกษาเองนะคะทำความเข้าใจเอง เพราะว่าแต่ละคลิปนะคะ ที่ตุ้งติ้งถ่ายออกไปเผยแพร่ออกไปค่อนข้างที่สีละเอียดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ลูกค้าทุกคนสามารถเฮ็ดตามได้เลยนะคะ เกิดปัญหานี้แก้ไขปัญหาจังใดนะคะ ทุกคนค่ะ หรือวิธีเฮ็ดคอกนะคะ ทุกคนค่ะเป็นจังใดอีหยังจังใดนะคะ ทุกคนค่ะมีให้ ซัดๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะตุ้งติ้งไปก่อนค่ะ มาแชร์ความรู้เท่านี้ค่ะ ทุกคนค่ะมือใหม่นะคะ ตุ้งติ้งสีมาแชร์ความรู้อย่างนะคะกะกดติดตามไว้นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ตุ้งติ้งไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ